ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2565 แรม 1 ค่ำ เดือน 4 ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณจะมีโชคในงาน ได้รับของขวัญของมีค่า หรือคำชมเชยจากเจ้านาย ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องประดับสวยงาม ไม่ว่าจะแท้หรือเทียม จะก้าวหน้าโดดเด่น แต่ก็ระวังจะมั่นใจมาก จนเหลิงกับความสำเร็จหรือคำชมไว้ด้วยนะคะ การเงิน ความขยันอดทนและซื่อสัตย์ทำให้คุณเป็นที่รัก และมักจะทำรายได้ได้มากจากการค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นค้าขายเล็กๆน้อยๆ หรือเป็นธุรกิจใหญ่โต ก็จะทำเงินให้คุณได้พอใจในวันนี้ คนที่รับจ้างทั่วไป วันนี้ความอดทนของคุณจะสำเร็จผล เป็นรายได้ที่คุณพอใจ คุณรู้จักใช้เงิน ทำให้เก็บเงินได้มากอีกด้วย ความรักและครอบครัว คุณคาดหวังจากอีกฝ่ายมากเกินไป จึงทำให้ไม่ค่อยจะสบอารมณ์ เมื่อเขาไม่ทำตามที่ใจคุณคิด บางคนจะรู้สึกว่ารักและทุ่มเทให้กับเขา แต่กลับถูกตอบแทนกลับมาแบบไม่ได้รับความสำคัญ จึงทำให้น้อยอกน้อยใจ ในครอบครัวเองก็เช่นกัน คาดหวังมากไป ทำให้ต่างฝ่ายต่างไม่มีความสุข สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล 3:01 น.ถึง 4:30 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้ให้ระวังการถูกโกง ไม่ควรลงทุนอะไรใหม่ๆ หรือขยายกิจการในวันนี้ คนที่ทำงานประจำ เบื่อเบื่อกับงาน ทำงานอย่างไม่มีแก่ใจ และมักจะเกิดปัญหาในงานจากคนใกล้ตัวที่คุณปฏิเสธไม่ได้ จำใจต้องยอมอย่างเสียไม่ได้ สร้างความลำบากใจให้กับคุณพอสมควร การเงิน คุณเครียดเรื่องเงินและมักจะมีผลถึงร่างกายให้เกิดความเจ็บป่วย ตรงจุดนี้ให้ระวังนะคะ เพราะอาจจะทำให้ต้องเสียเงินเพิ่มมากขึ้น จากการต้องพาตัวเองไปรักษาร่างกาย วันนี้งดการลงทุนใดๆ และให้แบ่งเงินบางส่วนตามกำลัง เพื่อการทำการกุศล จะช่วยลดวิบากกรรมด้านการเงินได้บ้างค่ะ ความรักและครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่อายุมากกว่า แต่มีบารมี ร่ำรวย ฐานะการงานมั่นคงเข้ามาพัวพัน ส่วนคู่รักให้หาเวลาอยู่ร่วมกันให้มากขึ้น อย่าใช้เพียงวัตถุสิ่งของในการแสดงความรัก คนรักของคุณจะเรียกร้องความสนใจ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวและบริหารงานด้วยตนเอง จะมีความคล่องตัวสูง และสามารถจัดการการงานต่างๆได้อย่างลื่นไหล ความมุ่งมั่น ซื่อสัตย์ของคุณจะสร้างความน่าเชื่อถือ ทำให้คุณได้รับความสนใจกว่าคู่แข่ง งานที่เกี่ยวกับการออกเงินกู้จะก้าวหน้าเป็นพิเศษ การเงิน หุ้นส่วนหรือคนรักมีส่วนช่วยในเรื่องการเงินของคุณเป็นอย่างมาก เงินจะเข้ามามากกับงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นตัวแทนติดต่อนายหน้า หรือมีเงินฟลุกๆเข้ามาให้คุณได้ดีใจอีกด้วย ความรักและครอบครัว คุณตั้งสเปคไว้สูง คนที่คุณเลือกต้องพร้อม คุณจึงสนใจในเรื่องฐานะการเงินมาเป็นอันดับต้นๆ คนมีคู่ แอบคิดเล็กคิดน้อย ไม่อยากเสียเปรียบทางการเงิน ซึ่งต้องปรับนะคะ ไม่งั้นจะเกิดปัญหาในชีวิตคู่ได้ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานใหม่ๆจะมีเข้ามาให้คุณได้ตื่นเต้น คุณจะกระตือรือร้นในงานทุกแขนง บางคนจะได้เปิดกิจการตามที่ฝัน และงานนั้นจะเป็นงานที่ได้รับการเชื่อถือ ได้ติดต่องานกับต่างประเทศ งานที่ต้องใช้ฝีมือและความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ จะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมาก การเงิน วันนี้การเงินจะสะพัดมาก มีเกณฑ์ได้รับลาภลอย หรือมรดก ครอบครัวมีส่วนช่วยในเรื่องการเงิน ธุรกิจส่วนตัวจะทำเงินได้มาก คนที่ทำงานประจำก็จะพบช่องทางทำเงินพิเศษ มีเงินเข้าหลายทาง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง งานเก็งกำไรก็จะสร้างรายได้ให้มากเป็นพิเศษค่ะ ความรักและครอบครัว คุณจะมีเสน่ห์ คนเห็นก็จะรักและชอบ หรือเกิดความเมตตา มีเกณฑ์ได้รับของขวัญที่ถูกใจจากคนรัก หรือคนที่แอบปลื้มคุณอยู่ วันนี้รักใครชอบใคร ก็ให้ลุยจีบได้เลยค่ะ เพราะโชคด้านความรักของคุณโดดเด่นมาก สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล 0:01 น.ถึง 1:30 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน การงานของคุณเหมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่ บางคนจะถูกพักงาน หรือต้องหยุดงานไปก่อน จากภาวะเศรษฐกิจที่หดตัว วันนี้ควรอยู่นิ่งๆ อย่าฝืนดันทุรังในงานมากเกินไป เพราะจะเหนื่อยฟรี แถมยังไม่มีอะไรคืบหน้า ให้รอจังหวะไปก่อนค่ะ การเงิน คุณใช้เงินเก่งมาก จึงทำให้ไม่มีเหลือเก็บ แต่เพราะความสามารถในการทำงานที่โดดเด่นของคุณ ทำให้คุณหาเงินได้มาก คนที่มีธุรกิจส่วนตัว รายได้จะมีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ การเงินไม่ติดขัด แต่ก็ขอให้แบ่งเก็บออมบ้างนะคะ ความรักและครอบครัว ความรักในวันนี้เป็นเรื่องที่หอมหวาน และทำให้หัวใจของคุณชุ่มชื่นมีความสุข คุณมีเสน่ห์และมักจะทำให้คนหลงไหลด้วยความเป็นตัวของตัวเอง สนุกสนาน และการพูดจาที่รื่นหู คนรัก คู่ครอง ชีวิตรักของคุณมั่นคงและซื่อสัตย์ต่อกัน สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ เวลามงคล 22:31 น.ถึง 24 น.คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณไม่ควรวู่วามหรือด่วนตัดสินใจสิ่งใดในงานโดยไม่ได้ปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่หรือผู้เชี่ยวชาญ เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะตัดสินใจด้วยอารมณ์และมีความผิดพลาดได้สูง บริวารลูกจ้างจะสร้างปัญหาให้คุณต้องปวดหัว การมอบหมายงานต้องพิจารณาให้รอบคอบค่ะ การเงิน คุณติดขัดในเรื่องการเงินและการหาเงินในวันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็น อย่าเอาแต่น้อยใจในผลประกอบการ เพราะยังมีทางที่คุณจะเดินต่อในการหารายได้ เพียงแต่คุณมักจะเสียกำลังใจได้ง่าย อดทนและเดินต่อไปนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว ครอบครัวจะมีความสุขสนุกสนานรื่นเริง มีการสังสรรค์ร่วมกัน คุณจะได้รับข่าวดีจากญาติมิตร เรื่องการหายจากความเจ็บป่วยของคนที่คุณรัก จะมีโชคที่มาจากในครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหาย ได้ของขวัญของมีค่าจากคนที่รัก สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้มีเกณฑ์ได้รับคำชื่นชมในงาน ได้รับรางวัล หรือการประกาศเกียรติคุณจากความสำเร็จในงานที่ผ่านมา คุณจะมีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักมากขึ้นในวงการงานของคุณ งานเกี่ยวกับอาหารที่เกี่ยวข้องกับการขอใบรับรอง การการันตีคุณภาพ ก็จะผ่านฉลุยและก้าวหน้าดีมากค่ะ การเงิน หากมีคดีความทางแพ่ง วันนี้คุณจะชนะคดี หากทำเรื่องกู้เงิน ก็จะได้เงินตามใจหวัง อุปสรรคทางการเงินจะหมดไป คนที่ค้าขายและติดต่อกันซื้อขายกันมานาน วันนี้จะสมประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย การเสี่ยงโชคมีเกณฑ์จะได้มากกว่าเสีย ความรักและครอบครัว ด้วยบุคลิกที่แข็งกร้าวของคุณทำให้คนที่สนใจคุณไม่กล้าเข้ามาทำความรู้จัก และคุณเองก็ช่างเลือก มักชอบคนเก่ง วันนี้คนโสดจึงยังโสดอยู่ ส่วนคู่รัก คุณทั้งคู่สนใจการทำมาหากินมากกว่าเรื่องรักโรแมนติก สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความรักหวานชื่น มีเสน่ห์ เมตตามหานิยม ผู้คนเอ็นดูรักใคร่ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น เวลามงคล 4:31 น.ถึง 6 นาฬิกาคนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการตัดสินความหรือแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น หากคุณแก้ปัญหาด้วยความไม่ลำเอียง ใช้เหตุผลและความเมตตา จะทำให้คุณได้รับความนับถือและมีชื่อเสียง งานใดๆ จะต้องใช้เหตุผลและความถูกต้องเป็นที่ตั้ง ไม่หวั่นไหวกับคำติฉินนินทา การเงิน การเงินจะยุ่งยาก วุ่นวาย เพราะชักหน้าไม่ถึงหลัง ปัญหาหลักทางการเงินของคุณ คือขาดการช่วยเหลือจากผู้อุปถัมภ์หรือผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือคุณมาตลอด วันนี้ให้ลองเข้าหาผู้ใหญ่ดูนะคะ และไม่ควรใช้เงินในการลงทุนใดๆในวันนี้เป็นอันขาด ความรักและครอบครัว วันนี้มีเกณฑ์ต้องห่างจากคนรักและครอบครัวสักพัก บางคนจะพบความเครียดในครอบครัวทำให้เบื่อหน่ายและไม่ค่อยหันหน้าเข้ามาคุยกัน ส่วนคนโสดรู้สึกหมดหวังกับความรัก ไม่อยากจะเดินต่อหรือตามหาคนที่ใช่ในวันนี้ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 นาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ